บ้านแฝดสองชั้นฟังก์ชันบ้านเดี่ยวมีอยู่จริง เพราะที่นี่คือ The Radiant บางใหญ่ เวสเกต ความลงตัวแบบสัมผัสได้กับแบบบ้านโนวา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร ระเบิดความใช่แบบซูเปอร์โนวาด้วยหน้ากว้าง สิบสองจุดห้า เมตร จัดเต็มด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ หน้าต่างประตูบานใหญ่ติดห้องนั่งเล่น ลมโกรกโล่งสบาย ทำกิจกรรมอะไรก็ไม่อุดอู้ ขยับขยายครอบครัวปรับเพิ่มห้องนอนให้เป็นสี่ห้องนอนได้ด้วยพื้นที่อเนกประสงค์ ห้องผู้สูงอายุนี่เหมาะเลย เพราะไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได ฟังก์ชันห้องซักรีดแยกสัดส่วน ซักผ้าแบบส่วนตัวส่วนตัวสบายใจที่หลังบ้าน ครัวไทยแบบพร้อมใช้ไม่ต้องต่อเติมเองให้เหนื่อย ครัวปิดแยกโซน คลายกังวลเรื่องกลิ่นควันและความร้อน เป็นส่วนตัวได้อีกเมื่อขึ้นมาพบกับมุมโปรดที่โถงชั้นสอง ห้องนอนทุกห้องพร้อมรองรับสมาชิกทุกรุ่นทุกช่วงวัย ตัวท็อปสุดคือ master bedroom ที่กว้างขวางโปร่งสบาย มีระเบียงรับแสงอาทิตย์อ่อนๆ พร้อมตื่นเช้าได้อย่างสดชื่น ระเบียงกว้างพอที่จะจัดพื้นที่สีเขียวให้หัวใจได้ชุ่มฉ่ำ เดินเข้ารันเวย์ Walk-in Closet แบบสับๆ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยชุดที่ถูกใจใช่เลย เดินเข้าห้องน้ำต่อไม่รอแล้วนะ เพราะมีห้องน้ำส่วนตัวในห้อง ความปังยังไม่จบเท่านี้ เพราะ The Radiant บางใหญ่เวสเกต ติดถนนลาดประดุก เดินทางแค่ สิบห้า นาทีก็ถึงเซ็นทรัลเวสเกต ซื้อของเข้าบ้านแบบชิลๆ ไม่มีสะดุดแบบ เก้า นาทีถึง Max Value เดินทางรถไฟฟ้าก็ง่าย ด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีคลองบางไผ่ ความสะดวกสบายที่ใกล้ตัว ทั้งห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลเอกชน และโรงเรียนชั้นนำ ลงทะเบียนรับข้อเสนอพิเศษง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว เริ่มเลยอย่าพลาดโอกาส The Radiant บางใหญ่ เวสเกต พร้อมเป็นบ้านที่คุณตามหามาโดยตลอด